ผมเคยปฏิบัติครั้งแรกช่วงสองปีที่แล้วแค่เจ็ดวันจิตตื่นขึ้นอุทานเลยว่าตลอดอายุที่ผ่านมาเราทำอะไรเหมือนคนโง่ตลอดเลยครับความรับรู้ตอนนั้นคือมองย้อนกลับไปดูตัวเองแล้วเวทนาสุดๆเหมือนเพิ่งจะตื่นจากฝันครับ เออจริงๆอันนี้เห็นด้วยนะผมเคยแบบนั้นเลยช่วงที่เราแบบตื่นรู้ขึ้นมาในชีวิตสักอย่างหนึ่งอะเราจะรู้สึกแต่แต่ผมไม่ไม่ได้มองเห็นว่าแบบไม่ได้เห็นว่าตัวเองโง่นะผมรู้สึกว่าเหมือนตื่น เหมือนตื่นจริงๆไอ้ไอ้ผมเข้าใจคำว่าตื่นรู้เลยมันเหมือนแบบมันเหมือนเราหลับอยู่อะ เรางงเลยว่าเฮ้ย เหมือนเราเพิ่งได้สติอะ
จะทำอะไรเนี่ย
เออแบบสามสามสิบประมาณตอนนั้นประมาณสามสิบสองนะสามสองสามสามประมาณเนี้ยเรารู้สึกแบบเฮ้ย
บางที
สามสิบกว่าปีที่ผ่านมาเราไปอยู่ไหนมาวะทำไมเราทำอะไรทำไมเราแบบเรารู้สึกว่า เราเหมือนหลับอยู่อะเหมือนแบบหลับอยู่แล้วก็ใช้ชีวิต ตามอะไรก็ไม่รู้งงไปหมดคือมันแบบไม่เกินจริงเลยนะไอ้คำว่าแบบตื่นจากฝันอะ อืม
ตามสัญชาตญาณไงก๊อก
ใช่ใช่
ไม่ได้ตามนิส อืม
พอเราเริ่มมาแบบมาศึกษาแล้วเราเริ่มรู้เราก็เลยได้รู้ว่าชีวิตของเราเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้ไปตามระบบขันธ์ล้วนๆเลย สัญญาจำอะไรได้สังขารปรุงแต่งอะไรมาวิญญาณรับรู้อะไรมาเวทนารู้สึกยังไงมันก่อกำเนิดให้เกิดมาเป็นความอยากกระทำต่อสิ่งต่างๆทั้งสิ้น
ล้วน
ชีวิตมันวนเวียนอยู่แค่เนี้ยแล้วเราไม่เคยแบบออกจากลูปนี้ได้เลยอ่ะ เนี่ยซึ่งน่ากลัวอย่างที่บอกคือไม่มีสติเพียงอย่างเดียวอ่ะอืมอะไรนะครับ
ๆคือรอย คือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าจากสัญญา
อืม
คือเราจะแก้ปัญญาไม่ได้แก้ปัญหาจากปัญญา
ใช่ มันก็เป็นแบบการใช้ชีวิตตามระบบของชีวิตอะที่รับส่งอะไรมาก็เป็นไปตามนั้นมันไม่มันไม่เคยเกิดแบบวิสัยทัศน์ในการที่แบบจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุงแก้ไขอะไรให้ดีขึ้นในชีวิตได้เลย
แต่เป็น
ซึ่งเป็นเรื่องที่ ผมบอกว่าแปลกแต่จริงนะหลายๆคนอาจจะลองลองย้อนกลับไปดูตัวเองก็ได้ว่าชีวิตของเราเรายังเป็นอย่างนี้อยู่หรือเปล่า อืมถ้าเป็นนะเราต้องมีสติ นะแล้วคือ มันไม่ไกลอ่ะเออผมบอกเลยมันไม่ไกลคือเรามีสติฝึกไว้นะแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเห็นกระบวนการในชีวิตของเรามากขึ้นแล้วมันจะเริ่มเข้าไปเปลี่ยนแปลง อะไรบางอย่างภายในตัวเราอย่างผมอย่างเงี้ยผมเปลี่ยนเลยนะคือชีวิตแบบเปลี่ยนอย่างนี้เลยคือในความเป็นตัวเองอ่ะคือมันเหมือนเปลี่ยนไปอีกคนนึงอ่ะแต่มันไม่ได้ใช้การเปลี่ยนในช่วงข้ามคืนนะคือมันมีการเปลี่ยนแปลงรอบใหญ่แหละแต่ว่ามันก็ค่อยๆเปลี่ยนมาเรื่อยๆมันแบบเหมือนเราให้ชีวิตอะแล้วพอเรามีสติอะมันดีมากเลยนะเราเริ่มเห็นตัวเองอะเฮ้ย อันนั้นไอ้นั้นไม่ดีอันนี้ไม่ใช่บวกกับการศึกษาธรรมะไปด้วยปฏิบัติไปด้วยอะไรเงี้ยมันเลยเกิดพัฒนาการขึ้นมาเป็นลำดับ ดังนั้นวันนี้ใครเริ่มต้นไม่ต้องท้อนะ คือ พระอาจารย์ต้นบอกเลยว่าปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาบอกช้าสุดเนี่ยเจ็ดปี เราปฏิบัติมาถึงเจ็ดปียังถ้าถึงเจ็ดปีค่อยท้อ นี่บางคนเนี่ยยังไม่เท่าไหร่เลยถูกไหมเอาแนวทางที่ปฏิบัติแบบเข้มข้นจริงๆอะนะผมนี่ก็ ครับไม่ได้นับแนวทางพระอาจารย์ต้นนะท่านนับแนวทางพระอาจารย์ต้นประมาณหก หกเดือนแต่ว่าปฏิบัติก่อนนี้มาประมาณสี่ปี ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนกันเออก็เลยรู้สึกว่าทุกคนเริ่มต้นใหม่ได้นะวันเนี้ยผมเชื่อว่าทุกคนอย่างน้อยๆมีเวลาในในชีวิตแน่ๆเจ็ดปี เริ่มต้นแต่วันนี้ นะครับ
ขอแอบแทรกได้ไหมก๊อก
ได้ได้ได้มาเลย
คือจะบอกว่าคนที่รู้สึกเหมือนแบบผมกับก๊อกเนี่ยว่าที่ผ่านมาทำอะไรอยู่อย่านะอย่าโทษตัวเองแต่ให้ยอมรับว่าเออให้ยอมรับตัวเองว่าที่ผ่านมาเนี่ย เราไม่ได้ทำ สิ่งที่มันควรจะเป็นให้อภัยตัวเองมากกว่าที่จะโทษตัวเองถ้าโทษตัวเองนะจิตอกุศลยังไงก็ ยังไงก็ไม่ ยังไงก็ไม่บรรลุธรรมไม่ไปถึงไม่ไปไกลอะ ยอมรับเถอะว่าที่ผ่านมา โอเคทำผิดจบ จบไม่ต้องปรุงต่อ ไม่ต้องเอามีดมากรีดตัวเอง
อืม
อืม
อืม ก็จริงครับอันนี้เห็นด้วยแล้วก็ คือ อย่างที่บอกนะถ้าเราพูดแบบ ลวกๆเลยแล้วก็บอกว่าชีวิตคนเรามันต้องโง่ก่อน เราเกิดมาเพราะความโง่ทุกคนครับเราไม่มีใครเกิดมาฉลาดหรอกถ้าเราฉลาดจริงเราไม่เกิดแล้วถูกปะถ้าเราฉลาดจริงเราไม่ต้องเกิดมาหรอก
อืม ใช่ ฉลาด ครับอืม
แต่ที่เรายังเกิดมาแสดงว่าโอเคตรงไปตรงมาผมก็คนหนึ่งทุกคนก็อาจจะเป็นหนึ่งที่คล้ายๆกับผมเราก็ยังอาจจะเกิดมาพร้อมกับความโง่อะ ดังนั้นเราแค่ต้องยอมรับว่าเราเกิดมาพร้อมกับความไม่รู้ ดังนั้นวันเนี้ยเรามาจะเราจะมาเปลี่ยนเหตุใหม่ให้เกิดการรู้มากขึ้นมันจะต้องเป็น ชาติหนึ่งที่สำเร็จอะและพัฒนาขึ้นไป นะครับแล้วก็ ยอมรับอย่างที่ตั้มบอกคือยอมรับไปเลยนะครับว่าเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นน่ะทุกคนจริงๆมีสภาวะของตัวเองแหละบางทีเราอยากจะไปฝืนสภาวะตรงนี้ให้รู้ก่อนบางทีมันไม่รู้จริงๆ คือเหมือนแบบ เนอะบัวมีสี่เหล่าอะแต่มันมันมันเปลี่ยนได้นะมันค่อยๆเปลี่ยนได้แต่ว่าบางทีมันอาจจะเข้าใจนะบางคนแบบว่าอาจจะอยู่แบบ ไม่ไหวจริงๆอะต้องค่อยๆขึ้นมา อาศัยการช่วยเหลือจากคนอื่นด้วยอาศัยการผลักดันตัวเองด้วยค่อยๆขึ้นมาค่อยๆมาค่อยๆมาจนถึงวันหนึ่งก็ โผล่พ้นน้ำนะครับ ก็ถือว่ารอดแล้วนะครับ